ปาเกียวเล็งเข็มขัดของบาริออส โดยล่าสุดนั้นฌอน กิบบอนที่ปรึกษาของปาเกียวได้กล่าวกับ Boxing Scene เมื่อวันพุธว่าแมนนี่ ปาเกียวเขารักการแข่งขันเขาชอบทำสิ่งที่ผู้คนไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถทำได้ฌอน กิบบอนกล่าวสำหรับทางแมนนี่ ปาเกียวนั้นปัจจุบันเขาเข้าแคมป์ซ้อมได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วซึ่งเป้าหมายของปาเกียวคือการขึ้นชกอีกครั้งในช่วงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนที่ลาสเวกัสส่วนการเจรจาการชกกับทางมาริโอ บาริออสนั้นตอนนี้ยังรอการตอบกลับจากทีมของบาริออสอยู่สำหรับทางมาริโอ บาริออสนั้นเขาเป็นนักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวอเมริกันสถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบเก้า ครั้งชนะน็อก สิบแปด ครั้งเขาแพ้ สอง ครั้งคือการแพ้น็อกทางแทงเดวิดและแพ้คะแนนคีธเทอร์แมนไฟล่าสุดของบาริออสเขาชนะคะแนนเอกฉันท์ต่อทางฟาเบียนไมดาน่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้เขาป้องกันแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ไว้ได้ส่วนแมนนี่ ปาเกียวเองถ้าเขามีไฟที่ไม่คาดคิดที่ซาอุดีอาระเบียทางปาเกียวเขาก็พร้อมขึ้นชกบนสังเวียนทันทีฌอน กิบบอนยังได้กล่าวอีกว่าคุณลองนึกภาพว่าแมนนี่ ปาเกียวเขาชนะอีกครั้งในอีกหลายปีต่อมาไหมมันจะเป็นอะไรที่บ้ามากที่ชีวิตดำเนินไปอย่างครบวงจรฌอน กิบบอนกล่าวถึงการกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งของทางแมนนี่ ปาเกียวนั่นเอง